เขามองคุณเป็นคนที่ จริงจังในเรื่องของความรัก จริงจังที่จะมีความรัก การคบหาใคร คุณไม่ได้คบหาใครด้วยความ เล่นๆ หรือไม่ได้จริงจังแน่นอน นะ ในสายตาเขาที่เขามองคุณ คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดมากกังวลนะ คิดทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะทำตัวแบบเออสบายดีโอเคนะ แต่เขาอะอ่านใจคุณออกนะว่าคุณเป็นคนที่คิดมาก อ่ะแล้วแล้วขอดูหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณ ทุกครั้งที่เขาอยู่กับคุณนะมันเหมือนการเริ่มต้น การได้เป็นตัวตน การได้เป็นตัวของตัวของเขาเอง โดยที่เขาไม่ต้องเปลี่ยนเวอร์ชันไม่ต้อง fake ไม่ต้องเก๊กให้มันเหนื่อย คือเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลย อืม เป็นแบบธรรมชาติได้เลย โดยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะรับเขาได้ไหม อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเจอความรักที่มันจะต้อง fake ตลอดเวลา หรือเป็นความรักที่เขาจะเป็นฝ่ายทุ่มเท จะต้องเอานั่นเอาเอานี่มาปนเปื้อมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งให้พึงพอใจมาก แต่พออยู่กับคุณน่ะเขาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เขาสามารถเป็นเวอร์ชั่นของตัวของของเขาเองได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น เขาชอบกินน้ำพริกปลาทูมาก <laughs> แล้วก็ชอบกินอะไรที่มันเหม็นๆคาวๆนะ อย่างเช่น ส้มส้มตำปูปลาร้าใช่ไหม พอเขาอยู่กับคุณ เขากินได้แบบนั้นเลย แต่คนอื่นที่ผ่านมาจะต้องจิบไวน์จะต้องกินหรูอยู่แพง ไม่งั้นเดี๋ยวคนที่เขารักเขาชอบจะรับไม่ได้ที่เขาติดดินนะ แต่พออยู่กับคุณนะเขารู้สึก เออเขาสามารถเป็นตัวเองได้เลย สบายๆนะคะ ชิลๆ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องอะไร เขาค่อนข้างจะมีความสุข อืม ทุกครั้งที่อยู่กับคุณมีความสุขมาก เฮฮาปาร์ตี้นะ เหมือนเจอเศษส่วนที่หายไปอีกครึ่งหนึ่ง หรือเห็นตัวตนของเขาจากข้างในที่เป็นตัวตนของคุณอีกอีกด้านหนึ่ง เหมือนเห็นตัวเองอ่ะ เวลาอยู่กับคุณน่ะนะ มีความสุขมาก แล้วก็เวลาอยู่กับคุณทำให้เขาได้ทำงานได้สำเร็จมากขึ้น มีกำลังใจนะ ประดิษฐ์ประดอยสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วก็พัฒนาตัวเอง แบบมีความสุข เขาบอกว่าคุณกับเขาน่ะเหมือนกงล้อแห่งโชคชะตา ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน มันคือ โชคชะตาเนาะที่นำพา ให้คุณกับเขามาเจอกัน แล้วก็มองอีกในในนึงว่าเขาอะมองว่าคุณอะเป็นเหมือนความรักแท้ เป็นเหมือนสิ่งที่เขารอคอยมานาน แล้วพอเขาเห็นคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่เขามองแล้วเขารู้สึกว่า โอ้ยคนนี้แหละใช่เลย โอ้โห บุคลิกอะไรเอ่ยของคุณเอ่ยนิสัยใจคอความชอบ หน้าที่การงาน มันตรงทุกอย่างตามที่เขาชอบ มันมันมันตรงทุกอย่างเลยมันคลิกมันมันคือสเปคเขาเลยอ่ะ อืม แล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้เขามีความคิดแนวโน้มนะคะที่อยากทำให้ความฝันให้มันกลายเป็นความจริง เนาะ อยากทำให้ความฝันของเขามีอะไรบ้างความฝันของเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวหมอเปิดให้ โอ้ยการมีเบบีการมีลูกการสร้างครอบครัว แสดงว่าเขาเนี่ยอยากทำให้ความฝันเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเรื่องเพ้อฝันอะไรพวกเนี้ย ที่เขาไม่กล้าทำสักทีนึงไม่กล้าลงมือทำเนี่ยนะ ก็คือการสร้างครอบครัวการมีลูกกับคุณ ดีมากเลยอะเปิดเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun The Sun คือความสำเร็จ The Sun คือความมีแสงสว่างเป็นความรัก ที่มีความสุขมากเลยแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยเด็กเห็นไหม เขาอยากมีลูกนะอยากสร้างครอบครัว แล้วก็อยากเฉิดฉายกับคุณ อยากสร้างความรัก ที่มันมีชื่อเสียงกัน ที่มันเอ่อประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักที่สร้างครอบครัว จนได้มีลูกมีเต้าด้วยกัน อืมนี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำให้มันให้มันเกิดขึ้นจริง คุณกับเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับสายยานพญานาคด้วยนะ ทั้งคู่เลย อืม แล้วก็ คำแนะนำของไพ่นะอย่าคิดมากอย่ากังวลปล่อยให้มันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเดี๋ยวมันจะเครียดมันจะกดดันความสัมพันธ์นะคะเพราะยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็นำไปสู่การ การได้แต่งงานการได้มีลูกนะคะ แล้วเขาเองก็รักคุณเขาเองก็มีคุณคนเดียวเป็นความรักที่ยุติธรรมเนาะไพ่กฎหมายขึ้นมาออกมาการันตีให้คุณได้รู้เลยว่า เขารักคุณคนเดียว แล้วก็มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนี่คือไพ่ Lovers คุณรักเขายังไงเขาเองก็รู้สึกรักคุณเช่นเดียวกันความรู้สึกที่ตรงกัน รักที่เท่าเทียมกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนขาแม่หมอขอนำเหนอลิปสีผึ้งกับน้ำหอมเสน่ห์ตอนนี้มาแรงแซงทางโค้งมาก โอ้โหลิปสีผึ้งเสน่ห์ตอนนี้นะรีวิวแน่นถล่มทลายลูกศิษย์โอ้โหรีวิวกันเพียบค่ะแม่หมอมันทำไมมันใช้แล้วมันเห็นผลขนาดนี้หนูทาแค่ครั้งแรกปรากฏว่าเดินไปแค่หน้าปากซอยคนชมทั้งซอยค่ะเดี๋ยวผมสวยบ้างปากสวยบ้างตาสวยบ้างสวยดูดีไปทั้งหมดเลยค่ะแม่หมอและที่สำคัญกว่านั้นหลังใช้ลูกศิษย์รีวิวว่าแฟนพาไปจดทะเบียนสมรสนะจากที่แฟนไม่สนใจเลยแฟนต่างชาติด้วยนะทำวีซ่าเราวีซ่าบินไปต่างประเทศแล้วแล้วก็อีกอีกหลายๆคนนะหลังใช้แฟนกลับมาดีมากขึ้นกลับมาสนใจเขามากขึ้นแล้วก็เปย์ค่ะซื้อมือถือให้โอนเงินให้ใช้ทำเซอร์ไพรส์กันในห้องนอนเลยแล้วคุณใช้คู่กับน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนนะพุทธคุณจะแรงคูณสองค่ะขอการันตี น้ำหอมเสน่ห์นะใครบูชาพ่อขุนแผนมีความเชื่อว่าหัวกระไดไม่เคยแห้งค่ะ ผู้ชายเข้ามาให้คุณเลือกไม่เคยขาดค่ะ คนโสดเหมาะมาก จะทำให้คุณเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่คุณแอบรักคนที่คุณล็อกเป้าหมายไว้ คนที่คุณล็อกมงเอาไว้เขาจะชอบคุณกลับมาถ้าคุณใช้น้ำหอมและคุณใช้คู่กับลิปสีผึ้งเสน่ห์นะโอ้โหพุทธคุณจะแรงคูณสองค่ะขอย้ำว่าแรงคูณสองเพราะลิปสีผึ้งผสมทั้งหมดเจ็ดวัดนะตามตำราเนี่ยเจ็ดวัดคือแรงมากนะ ทำให้คนรักคนหลงดึงดูดการเงินโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษและน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนโอ้ยคุณเอ้ยพ่อขุนแผนคือเอ่อผู้ชายเนาะที่เป็นสายเสน่ห์ที่มีความเก่งกล้ามีอำนาจ แล้วก็ทำให้ผู้ผู้หญิงเข้าหาเยอะมากนะผู้หญิงคนไหนเอาน้ำหอมเสน่ห์พ่อขุนแผนไปใช้รับรองว่าผู้ชายจะเข้าหาคุณตึมค่ะแฟนจะรักจะหลงตัดมือที่สามด้วย สองขวดนี้นะคะสองอย่างนี้ราคาไม่ถึงพันลิปสีผึ้งตลับละห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีน้ำหอมเสน่ห์ขวดละสองเก้าเก้าแถมวอลเปเปอร์ให้ใช้กันฟรีๆไปด้วยใครสนใจทักไลน์หลังบ้านมาบูชากับแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ